ไม่ค่ะ
อ่ะมารีน่าครับพูดถึงงานในวันนี้จ้า
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็น CHAPS ได้ไปร่วม collab กับทาง PRINCE ค่ะก็ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบตีเทนนิสอยู่แล้วค่ะก็ชอบเพราะว่าตอนนี้เวลาเราแต่งตัวเราค่อนข้างที่จะแต่งตัวแบบ
อืม
sporty หน่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้รู้สึกว่าCHAPS เขา rebrand ให้ดูแบบ fresh มากขึ้นเราก็รู้สึกว่าอย่างแจ็คเก็ตอันเนี้ยเราได้ใช้แน่นอนเราได้ใส่แน่นอน
อะฮะเรียกว่าสนุกกับการแต่งตัวไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ
สนุกกับการแต่งตัวค่ะแล้วก็เหมาะกับอากาศบ้านเราด้วยค่ะเพราะ
เย็นสบาย
สำคัญใช่ไหมคะ
เย็นสบาย
ถูกต้องค่ะ
<laughs> เหมาะเลย
นอกจากใส่ออกกำลังกายเนี่ยเหมาะกับอากาศบ้านเรามากกว่าอีกค่ะ
เออ อะฮะ
คอลเลกชันนี้สีมันเป็นไงบ้าง
คอลเลคชันนี้เหรอน่าว่ามันฉีกความเป็น CHAPS ไปเหมือนกันนะคะจะมีสีสันที่สว่างมากขึ้นแล้วก็จะมี
อืม
color มากขึ้นค่ะอย่างแจ็คเก็ตสีฟ้าตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวด้วยสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นเลยค่ะ
เรียกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
น่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายสามารถแต่งตัวได้หลายสไตล์มากๆค่ะก็อย่างคอลเลกชันผู้ชายอ่ะคือตอนที่เดินเข้าไปอ่ะไม่รู้เลยว่าฝั่งไหนผู้หญิงผู้ชายด้วยซ้ำเพราะว่า ทุกอย่างมันดูยูนิเซ็กซ์ไปหมดเลยอ่ะใช่ค่ะก็รู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันค่ะ
เออ
เทรนด์สปอร์ตถ้าแบบมัน adapt มันก็สามารถแบบเป็น daily look ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่อย่างพวกแบบ sport bra เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มใส่ sport bra ข้างในมากขึ้นเนาะแล้วก็แจ็คเก็ตต่างๆแล้วก็กางเกงค่ะกางเกงรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กางเกงขายาวเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ฝากนิดหนึ่ง
ค่ะก็ขอฝากคอลเลกชันนะคะ CHAPS ที่ co กับทาง PRINCE ด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ
อ่ะมารีน่าครับ
เนี้ยค่ะ
ค่ะ
ถามถึงเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกไป
เพลงใหม่
ศิลปินท่านหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ศิลปินท่านหนึ่งคนนี้เป็นไงบ้าง
ได้ค่ะ ก็เป็นศิลปินท่านหนึ่งอีกแล้วนะคะกลับมารับบทศิลปินอีกแล้วค่ะก็ดีค่ะนะว่าหลายๆคนไม่ได้คิดว่าจะกลับมาด้วยซ้ำเพราะว่าเราพูดมาบ่อยมากแล้วเราก็ไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยน่าว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแล้วด้วยค่ะแล้ว
อา อืม
อันนี้
ก็ ตอนนี้ก็คือมาทำกับทางค่ายใช่ไหมคะเราก็ได้เป็นตัวเองแบบ 100% จริงๆก็คิดว่าหลายๆคนก็คงไม่ได้ expect ว่าจะมาดราม่าขนาดนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เพลงแรกกับค่ายใหม่ด้วยเนาะ
เป็นเพลงแรกกับค่าย
แรงกดดันเอ้ยแรงกดดันมันก็จะเยอะ
มันเป็นแรงกดดันที่ บางทีเราก็กดดันตัวเองด้วยอะค่ะแต่เราก็รู้สึกว่าแบบ เราจะทำใน way ของเราที่ดีที่สุดแล้วคิดว่าคนที่เขาชอบเราอยู่แล้วเขาก็น่าจะชอบ
feedback เป็นยังไงบ้างปล่อยไปแล้ว
feedback ดีนะคะมีหลายๆคนที่เราคือเราไม่รู้เลยว่าคนน่ะรอให้เรากลับมาร้องเพลงเยอะขนาดนี้อะค่ะตอนที่เราปล่อยออกไปเราก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้มันชื่นใจจังเลยเราไม่คิดว่าจะมี
ถูกใจไหมคะ
moment ที่แบบไปกินข้าวอยู่แล้วคนก็เดินมาแล้วถามบอกว่าแบบดีใจนะที่ทำเพลงแล้วแล้วแบบเฮ้ยเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแบบขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออย่างตอนแรกคือเรารู้สึกไงตอนแรกที่เราบอกว่า คิดว่าอาจจะไม่ได้ทำแล้วคือตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ
คือตอนนั้นน่าว่าด้วยความที่น่าอยู่ในวงการมานานและน่าทำหลายอย่างอะมันมีค ความแบบหลงอยู่ว่าสรุปแล้วเราอยากจะทำอะไรเราทำอันนี้ได้ดีไหมและน่าเหมือนลึกๆน่ารู้สึกว่าน่าไม่ได้เป็นนักร้องที่ร้องเพราะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่มั่นใจในการที่จะทำมันออกมาเต็มที่ค่ะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เอาวะสักตั้ง <laughs>
มันคาดหวังไหมสำหรับครั้งนี้เองที่กลับ
ตอนนี้ไม่คาดหวังค่ะเพราะว่าพอเราคือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้คาดหวังเหมือนกันใช่ค่ะก็เลยเออดีแล้วไม่คาดหวังเหมือนเดิมดีกว่า
อาๆ
ซึ่งแบบดูจาก status ที่แบบหน้าโพสต์ใน IG ยาวมากคุณแม่ก็คือเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่ทำให้แบบเรา push ตัวเองออกมาด้วยใช่ไหม
ใช่อะค่ะ ใช่เพราะว่าเราเป็นคนคิดเยอะเราก็จะแบบคิดเยอะว่าถ้าเราทำเพลงออกมามันจะต้องเป็นเพลงแบบไหนแล้ว character เราต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยจนคุณแม่เขาแบบเบรกว่าอยากทำอะไรก็คือทำเลยเขาพร้อม support ทั้งหมดแล้วเชื่อว่าทุกๆคนก็จะพร้อม support ไปด้วยเราก็เลยแบบ
มันยากไหม
ยากนะพี่มันเหมือนแบบก่อนหน้านี้เวลาที่เราทำงานมันก็จะมีคนมาบอกเราว่าทำอย่างงั้นทำอย่างงี้ทำอย่างโน้นคราวเนี้ยพอเราต้องตัดสินใจเองทั้งหมดอะค่ะมันแบบ แล้วเราจะทำยังไงดีแล้วเราจะเริ่มยังไงอะไรที่เหมาะกับเราอะไรที่ไม่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำออกมาได้ดีดีกว่า
อ่า มันก็สะท้อนความเป็นตัวเรา
เรียกว่าเป็น เรียกว่าเป็นงานแบบตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วเนาะที่กลับมา
อืม
ที่มีวันนี้ได้
มันทำให้เราใจฟูอะค่ะไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยดีจังมีความสุขจังเลยได้มี
เออ
moment น
ก็คือมีแรงทำต่อไปถูกไหมเออ
ี้ใช่ มีแรงค่ะมีแรงน่ารู้สึกเหมือนมันแบบ
เออ
ไม่รู้ว่ามันเหมือนแบบกลับมาเริ่มหนึ่งใหม่แต่เป็นหนึ่งที่แบบที่ดีอะเป็นการเริ่มที่ดีที่รู้สึกว่าแบบโอเคแบบเรากลับมาแล้วเราอยากจะทำอะไรในแบบที่เราอยากทำจริงๆแล้วก็ไปต่อ
อืม แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะแบบงานมันงานแสดงอาจจะ drop ลงหน่อยมาเป็นศิลปินท่านหนึ่งี
ม น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ <chuckles> คือมันมีผลงานที่เราถ่ายทำไว้แล้วด้วยค่ะก็คงจะไม่ได้หายหน้าหายตาไปแต่ว่าช่วงเวลาตอนนี้ก็คงจะเอามาพัฒนาตัวเองในฐานะศิลปินจริงๆ
อ่ะพี่นาฝากหน่อยกับคนกับเพลงนี้
ค่ะ ก็ขอฝากเพลงชั่วคราวตลอดไปด้วยนะคะเป็นซิงเกิลแรกหลังจากที่หายไป3ปีค่ะตื่นเต้นมากตอนนี้เหงื่อแตกมากไม่รู้ทำไมใจเต้นรัวเหลือเกิน <chuckles> ก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะชั่วคราวตลอดไปค่ะสามารถรับชมได้ค่ะสามารถรับฟังได้ทุก streaming platform นะคะและตอนนี้ก็มี MV ด้วยค่ะที่ช่อง My Sen ออฟ ค่ะฝากด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าโพสต์ว่าเฮ้ยพาดหัวข่าวแรงไปนะแบบไม่อยากให้แบบออกมาโพสต์แล้วนะคือยังไงคะ
ครับผม อาใช่ ค่ะคือเราอะเข้าใจในการอยู่ในวงการอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องแบบมีอะไรแบบนี้แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ควรมีขอบเขตเนาะอย่างเช่นการเอารูปเราไปตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วก็มีกับการเขียนพาดพิงด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยมันอาจจะเกินไปไหมและถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักแสดงหรืออะไรต่างๆเราก็ยังอยากให้มีแบบ
อา
privacy นิดหนึ่งแล้วจริงๆคลิปอันนั้นน่ะเราอะใส่เสื้อนะคะเราไม่ได้
เออ
ต้องดูให้เออ
ถอดเสื้อเราอะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเราเอาเสื้อมาใส่เพื่อที่จะไม่ให้มันโป๊
อ่า อ่า
แต่คนไปโมเสสตรงนั้นว่าเหมือนเรา
ใช
ใช
โป่
่
คนก็บอกว่าเหมือนแบบเราอะไปถอดเสื้อโชว์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ฉันใส่เสื้อโชว์
แต่ณตอนนั้นเรายอมรับว่าค่อนข้างโมโหใช่ไหมเพราะว่าไล่ยาวมาเลยแบบ
เออ
หน้าเหมือนคิดทบทวนคือตอนแรกอะเห็นแล้วแล้วหน้าก็แบบโอ๊ยอีกแล้วไม่เป็นไร แล้วก็เหมือนมัน let go ไม่ได้อะค่ะมันรู้สึกว่าแล้วถ้าเกิดเราปล่อยครั้งนี้ไปมันก็ต้องมีครั้งถัดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยน้าก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นน่าพูดดีกว่าน่าพูดดีกว่าก็เลยเป็นอย่างที่โพสต์ไปค่ะ
เห็นโยงไปถึงพี่ป๊อกเข้ามา
จริงๆมันมีแค่อัน
ใช่
อีกเงี้
ใช่ๆเพราะ
ที่พี่ป๊อกมาเมน
ยเออ
มันโยงมาประมาณ2ปีแล้วอะค่ะไม่ได้เพิ่งเริ่มใช่ค่ะก็ตั้งแต่ทำเพลงกับพี่ป๊อกมาเมื่อ2ปีที่แล้วมั้งคะเป็นจุดประกายเริ่มต้นของคนที่แบบเริ่มโยงนู่นนั่นนี่แล้ว
โอ้โฮนานนะ
อ่า
มันเคยมีแบบข่าวก่อนหน้านี้ที่เขาก็โยงว่าเป็นเราอย่างเงี้ยแล้วมัน
อาครับอา
อ่า
ก็ไม่อยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราต้องพูดอะไรสักหน่อยแล้วแหละ
อะฮะ เราจะดำเนินคดีไหม
เราเองก็มีตัวจริงอยู่แล้วแต่ก็ยัง
เพราะเราก็รู้สึกว่าเราทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ มันมีคนเข้ามาแบบเข้าใจผิดแล้วมาเข้ามาว่าเราหรืออะไรครับซึ่งเราถึงแบบเฮ้ยต้องออกมาโพสต์อะไรอย่างงี้
ก็มีค่ะแต่เอาจริงๆนะถึงแม้ว่าน่าจะอธิบายตัวเองแล้วคนที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบอะคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจซึ่ง
อืม
ก็โอเคเข้าใจเราเกิดมาเราคงไม่ได้แบบว่า มีทุกคนรักเรา100%อยู่แล้วแต่ว่าอย่างน้อยเราก็อยากจะพูดในส่วนของเราหน่อย
อะฮะเรา
มีคอมเมนต์แรงสุดที่เราจำได้ไหมที่แบบเราไม่ชอบเลยกับคอมเมนต์เนี้ย
เหมือนแบบ เอ๊ะคอมเมนต์ว่าอะไรนะเหมือนแบบ อ้าวถ้าอย่างงั้นก็อย่าไปอยู่ใกล้เขาจนเกินไปสิซึ่งเรารู้สึกว่า ก็ครอบครัวเดียวกันน่ะมันเลือกไม่ได้ก็พี่เรารักคนนี้แล้วอะเราก็ต้องอยู่กับเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าอ้าวมันไม่เห็นผิดอะไรเลยเราก็บริสุทธิ์คือ ไม่อยากใช้คำว่าเราบริสุทธิ์ใจด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยมันไม่ปกตินึกออกเปล่าคะมันไม่จำเป็นต้องอธิบายด้วยซ้ำอะมัน
เออ เออ
ค่ะ
เป็นอะไรที่แบบ ผิดทุกอย่าง
ได้คุยกับพี่
เลยอะ
เออ
กี้พี่กี้ว่าไงบ้างคะ
เออ พี่กี้ เราไม่คุยกันเรื่องนี้เลยอะค่ะมีแค่ตอนสุดท้ายที่ก่อนที่จะโพสต์ที่เราอะส่งไปให้เขาดูว่าแรงไปไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าลุยเลยลุยเลยถ้าเกิดน่ารู้สึกว่าน่าไม่โอเคน่าลุยเลย
น่าจะคิดจะฟ้องอะไรงี้ไหม
หนูอะไม่คิดจะฟ้องเพราะหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรที่มันวุ่นวายแต่คุณแม่หนูเนี่ยพุ่งหลาเต็มที่เลย
เออเจออนเจออนสั่งลุย
<laughs> คุณแม่หนูเป็นคนพร้อมพุ่งชนทุก
สายลุยเนาะ
ไปลุยเออ
อย่างใช่ค่ะ คุณแม่แบบว่า โทรมาแบบว่าไม่ได้นะน่าเราจะยอมแบบนี้ไม่ได้น่าก็จะแบบม้ามันต้องใจเย็นๆ
เออเออ แต่แค่เราก็ออกมาเตือนเนาะแบบให้แบบเอออย่าทำอีกอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะแต่ในส่วนของคุณแม่ไม่รู้นะคะ <chuckles> ในส่วนของเราเราเตือนแต่ในส่วนของคุณแม่เราไม่รู้
<chuckles>
พี่น่าคะถ้าสมมติว่ามันหนักกว่านี้ค่ะ การฟ้องอาจจะเป็นการแก้ปัญหา
เราว่ามันไม่น่าจะหนักกว่านี้แล้วนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบท้าทายอะนึกออกไหมเราก็ไม่ได้แบบทำไม เดี๋ยวฉันจะลงให้มันโป๊กว่านี้เราก็ไม่ได้นึกออกไหมคะเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมโดนล่ะแล้วเราก็เลยมานั่งทบทวนแล้วเรารู้สึกว่าเออแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แล้วนะเราก็เลยโพสต์เตือนเขาแล้วเราก็ใช้ชีวิตของเราเหมือนเดิมไม่ได้เก็บมาคิดอะไรค่ะ
อยาก
เขาติดต่อมาไหมเพราะเราโพสต์ไปแล้ว
หนูไม่ได้ยุ่งเลยอะค่ะเขาอาจจะติดต่อผ่านคุณแม่มากกว่าหนูไม่ได้ยุ่งเลย
อย่างไอ้ข่าวนั้นที่เราโกรธอะเป็นเพราะว่าเขาโมเสสภาพจนรู้ว่ามันโป๊หรือว่าไปโยงกับพี่ป๊อกด้วยหรือว่าทั้งสองอย่าง
อย่างแรกเลยที่สะดุดตาคือการโมเสกภาพค่ะเพราะการโมเสกภาพนั้นมันดูเหมือนเราไม่ได้ใส่อะไร
อืม
แต่
เลย
เออ
ดีเนาะ ปล่อยดีกว่าเนาะเอาออกดีกว่า
คือแบบให้เขาเห็นเถอะว่ามันเป็นชุดอะไรนึกออกไหมคะ
ใช่ ยิ่งเบลอยิ่งโป๊
คือแบบยิ่งเบลอยิ่งโป๊แล้วก็พอมาอ่านเนื้อข่าวอะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาเขียนแปลกจังทำไมต้องมาข่าวไม่มีพี่ป๊อกเลยทำไมต้องโยงถึงพี่ป๊อกนึกออกเปล่าคะคนมาคอมเมนต์แบบ80คอมเมนต์ทำไมต้องพูดถึงคนแค่คนเดียว
อืม
มันแปลกอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันไม่น่ารักเลย
แต่การวางตัวของเรากับพี่ป๊อกก็คือเหมือนเดิมหมายถึงว่าก็สนิทกันเหมือนเดิมไม่ได้แบบเกรงว่าแบบเข้าใกล้กันแล้วจะเป็นข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมแล้วเขาก็ช่วยเราด้วยนะคะ คือจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องแบบโพสต์แบบเออจริงเขาแบบไอ้นี่บริสุทธิ์ใจต่างๆแต่เขาก็เหมือนช่วยอธิบายในส่วนของเราด้วยโชว์ความบริสุทธิ์ใจ <chuckles>
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
นะคะ
น่าลักกี้เศร้าไหมศพที่สมคิดเสีย คือคนในครอบครัวใช่ไหม
ดาวเลยใช่ไหม มารีน่ากล้องพี่หน่อย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลย
เซนซิทิฟ
มารีน่ากล้องนี้หน่อยนะ โอเคทำไมมัน
ขอกล้องนี้ต่อ
ได้ยัง
มารีน่าค่ะ